ลายตัดอ้อยแบบเนี้ยอ้อยไม่บาดแขน
มีมีด
เฮ้ยดูชุดวันนี้ดิ
ทำไมอ่ะดูดีอะ
เหมือนคนตัดอ้อย
พูดขนาดนี้ก็ให้คนมาแอบยิง
เหมือนคนตัดอ้อยแถวบ้านเลยเขารับจ้างรายวันอ่ะ
ที่โน่นเพื่อนตำรวจเยอะ
เขาจะเนี่ยดูดิดูดูลายดิเหมือนลายตัดอ้อยแบบเนี้ยอ้อยไม่บาดแขน
แอบ มีมีด
เฮ้ยดูชุดวันนี้ดิ
ทำไมอ่ะดูดีอะ
เหมือนคนตัดอ้อย
พูดขนาดนี้ก็ให้คนมาแอบยิง
เหมือนคนตัดอ้อยแถวบ้านเลยเขารับจ้างรายวันอ่ะ
ที่โน่นเพื่อนตำรวจเยอะ
เขาจะเนี่ยดูดิดูดูลายดิเหมือนลายตัดอ้อยแบบเนี้ยอ้อยไม่บาดแขน
แอบ มีมีด
โอฮาน่า ลีโล
นี่
สติ๊กบอกลาได้ไหม
นั่น โอ้ยภาคเสียงก็เป็น ไอ้นี่อนาคตไกล เสียงเหมือนคนเป็นไซนัสป่ะ จัมบ้านี่ ค่ายหนังติดต่อแล้วไปภาคเลยค่ะ ดีๆนะคะใครเห็นเนี่ยเห็นแววไหมเนี่ยเห็นแววไหม อุตส่าห์โชว์แววให้ดูไหมใครเห็นแววไหมเนี่ย
โอฮาน่า สติ๊กบอกลาได้ไหม ลีโล อืม
เป็นเช่นนั้น จำบทได้แค่นี้ เป็นผู้กำกับเลยครับเป็นผู้กินกับแม่จ๋า เสียงแม่มด
แหม ถ้าจะกินแอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิ้ลหมักยาพิษ
หนูน้อยหมวกแดง คุณยายทำไมคุณยายหน้าเปลี่ยนไปล่ะคะ อย่าตกใจครับหากได้ยินเสียงสัญญาณหนีไฟ บลายด้วย <laughs> หุบปาก ถ้าแกพูดอีกคำหนึ่งนะ ฉันจะฆ่าพูดคำว่าฆ่า ฉันจะ ดีติ่งหูแก เสียงหล่อชีเออเสียงหล่อชีเสียงหล่อ แม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกหนูก็อายเป็นนะ ที่ต้องการก็คือเสียงของเจ้า ร้องออกมาสิ ฮ่า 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 อ่าทุกคนจ๋า วันนี้ผมหมดเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะมาไลฟ์สดอะไรกันอีกเนาะ อ่านกันไปวันนี้ห้าแสนใจละยิ้มยิ้มยิ้ม อ่าเลิศ ขอบคุณทุกคนนะครับ
เฮ้ยดูชุดวันนี้ดิ
ทำไมอ่ะ ดูดีนะ
เหมือนคนตัดอ้อย
พูดขนาดนี้ก็จะให้คนมาแอบยิง
เหมือนคนตัดอ้อยแถวบ้านเลยเขารับจ้างรายวันอ่ะ
ที่นนท์พันตำรวจเยอะใครแอบ
เขาจะเนี่ยดูดิดูดูลายดิเหมือนลายตัดอ้อยแบบเนี้ยอ้อยไม่บาดแขน
มีมีด มีมีด